ส้มนะคะเกิดจากรังไข่หนึ่งอันภายในมีหลายออวุลเนื่องจากมีหลายเมล็ด นี่นะคะเมล็ดอันนี้ กลีบเลี้ยงยังคงอยู่เพื่อปกป้องผลอ่อนในระยะแรก ส่วนกลีบดอกมักจะร่วงหล่นหลังจากการปฏิสนธิและไม่จำเป็นอีกต่อไปเนื่องจากหน้าที่หลักของกลีบดอกคือการล่อแมลงผสมเกสร ซึ่งชนิดของส้มก็คือ fleshy fruit เพราะส่วนของผลมีเนื้อเยื่อที่นุ่มและมีน้ำยิ่งแก่จัดก็จะยิ่งมีน้ำค่ะ ประเภทของผลคือ simple fruit หรือผลเดี่ยว ผลที่เกิดจากรังไข่อันเดียวในดอกเดียว และส้มจัดอยู่ในตระกูล Hesperidium ซึ่งเพริคาร์ปที่เจริญมาจากผนังรังไข่แบ่งออกได้ สาม ชั้น Exocarp นะคะ ผนังผลชั้นนอกจะหนาเหนียว มีต่อมน้ำมันที่สร้างกลิ่นหอมระเหย Mesocarp ผนังผลชั้นกลางจะเป็นเยื่อนุ่มๆขาวๆ Endocarp นะคะ คือผนังผลชั้นในคือส่วนที่ห่อหุ้มเป็นกลีบส้มแยกกันแต่ละกลีบ ภายในมี juice vesicle หรือถุงบรรจุน้ำเลี้ยงอยู่จำนวนมากค่ะ ขอบคุณค่ะ